อยู่ใน mod Sketchy อีกแล้ว Friday Night Funkin' จะเป็นภาค remaster โอเค เดี๋ยวนะ ต้องตดก่อนเล่น มา Sketchy มา เอานี่เราเคยเล่นมาแล้วหรอวะ อ๋อหรือเปล่าไม่รู้ สกอร์ขึ้นได้ไงวะ กดเล่นเลยที่แบบไม่บอกไม่รู้อะไรเลยให้เล่นเล่นเล่นไปเลย7 ปีผ่านไป คิตเตอร์คนนี้ ได้ เรียนจบมาแล้ว แล้วเขานั้น ก็จะกลับมาที่บ้านแล้ว เขาได้เปิดสมุดโน้ตเก่าของเขา นะฮะ ที่มีรูปวาดตอนสมัยเรียน เป็นศิลปินมาหลายปีแล้วเนี่ย โอเค โอเค เรื่องก็แบบว่าเขาเนี่ยไปเจอสมุดเก่านะครับ เนี่ยพื้นหลัง นั่นเองนะ ก็เขาชอบ stick figure สติ๊กกี้ สร้างสรรค์ศิลปะด้วยปากกาและดินสอของเขา ด้วยแขนของเขาเอง เกเต้ก็เท่จัด แล้วเขาก็วาดมันอีกครั้งหนึ่ง เอาละ เราจะกลับมาวาดอีกครั้งหนึ่ง หลายปีที่ฉันทำงานหนักมามากๆเลย ก็กลายเป็น stick figure ที่มีคุณภาพที่สุด แปะมวยสัตว์ฉันเองสติ๊กกี้ ออลลี่ stick figure สติ๊กกี้ เริ่มวาด girlfriend วาด girlfriend เสร็จแล้ว ว้าว ฉันคิดเลยว่าจะดีเลยขนาดนี้นะ ก็เจ๋งเลย เขาได้วาดรูปมากมาย ขึ้นหลัง วาดสิ เฟงกินเฟงกี้เนี่ย ปีปุ๊บปั๊บ อะไรเนี่ย ปีสกิดิติปูดุ
ว่าไงครับ
นายเป็นใครเนี่ย นายมาได้ไงเนี่ย ฮะ ฉันไม่ได้วาดนายขึ้นมาเลยนะ ใช่ครับเขาไม่ได้วาดนายขึ้นมาเลย
ฉันชื่อบอยเฟนครับ อยู่ดีก็โผล่มา
บอยเฟนเริ่มเขียนกระดาษเพื่อทวงโกเฟนคืน ให้ออกไปจาก รูปเสือของฉันนะออกไปเลย
ไม่มีทางหรอก
ออกไปจากดาวของกู
ไม่
นี่ไหนสู้เพื่อเธออย่างนั้นเหรอ นายไม่มีทางชนะฉันหรอกนะ
ก็มาดิครับ
ฉันมีทางเลือกแล้วกันนะ น่ะนายอยากได้แบบนี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว มาเลยครับ
เพลงลายอาร์ตฮะ เอาวะ ดีแบบเก่าเยอะเลยอะ ลดเสียงแป๊บหนึ่ง มีคิปเปอร์มีโอ้โหด้านหลังเพียบเลย แสนยังอ้ว โอ้โหโน้ตเร็วมากอ่ะ มีทริกกี้ โอ้ย นางจะดูภาพพื้นหลังมีโทเฟส มีเฮกซ์เนี่ยมีแทงแมนมีแซน มีดรีม มีทอสอยู่ข้างหลัง มีเยอะมากเลยพื้นหลัง เฮ้ยไม่แย่นะเนี่ย
ขอบคุณมากเลยนะ
เฮ้ย
ออกไปได้แล้ว ไม่
บอยเฟนเริ่มเขียน รอบๆกระดาษของเขา อย่าทำลายพระบอกฉัน อีก จะไม่อยากจะเป็นคนโง่ๆอีกแล้วแหละ ฉันจะไองานเนี่ยมัน แบบว่าดังสู่คนทั่วโลกอีกครั้งหนึ่ง เริ่มขีดเขียนบนสติ๊กกี้ โอ้ทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะเนี่ยหืม
เสือกครับ
โอ้ย ฉันเริ่มปวดหัวกันนายเลยนะ
ปวดหัวก็มาดิครับ
เพลงที่สองครับ อะ มองดูภาพพื้นหลังอยู่มันสวยมากเลยนะ ปอยเฟนมานี่คือมีความชิบหายทุกอย่าง มีคัพเฮดข้างหลัง เนี่ยมองพูดอะไรทีได้หมาอีกแล้ว เออ อะนึกว่าค้าง โอ้โหโน้ตรัวแล้ว โอ้โห รีมิกแบบ remaster จริงๆ โอ้โห remaster จริงๆว่ะ เออ เกิดอะไรขึ้นครับสติ๊กกี้เราเริ่มฉีกตรงหน้าตัวเอง เกิดอะไรขึ้น โอ้เริ่มชิบหายแล้วเพลงสุดท้ายมันจะมีแต่ความชิบหาย ฉันทำแค่เพื่อเธอเท่านั้น
อะไรของมึงเนี่ยฮะ
ฉันจะโชว์ ภาพ ของฉันอีกครั้งหนึ่ง มันก็บ่นภาษานักวาดรูปอะครับแบบว่า มา เริ่มโกรธแล้ว
เป็นอะไรเนี่ยฮะ ไปนอนไป
ฉันไม่จะไม่ให้ใครยุ่งกับกระดาษจากฉัน แปะมั่วไอ้สัตว์
อะไรของเองเนี่ยฮะ
Sticky นะครับ เริ่ม Lift the page เริ่มฉีกกระดาษ เริ่ม โอ้โห เอาวะ รีมิกแบบ โอ้โห เร็วจังวะ โอ้โห ไม่ใครเล่นมันอะ อย่างดีของเราโน้ตง่ายกว่า โอ้โห โอ้โห เอาเลยเว้ย อ่ะโอ้โหฟังเพลินๆ ดูท่อนมันก็มาอย่างรวดเร็ว What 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 จบแล้วเหรอ สั้นๆอย่างนี้เลย โอเค นะครับ ก็ใจดีดูกดไลค์กดติดตามเจอกันคลิปหน้าฮะ จบไวเหลือเกิน